ถ้าตรงนี้บางไป พอไปใส่เบอร์นี้ก็หนาไป จุดระหว่างกลางที่เราต้องการ อยู่ตรงกลางตรงนี้ เราเลือกได้นะครับ ว่าเราจะขยายเอง ขยายรูตัวนี้ หรือเราจะมาเลือกแต่งที่เข็ม ขยับล็อกเลื่อนขึ้นบนลงล่าง เพื่อให้อัตราส่วนผสมมันเปลี่ยน มันสามารถทำได้บางครั้งตัวนี้ต้องทำร่วมกับตัวนี้ เขาจึงมีล็อกมาให้เราเลื่อนนะครับ มันไม่ได้ตายตัวนะครับ อยู่กับเครื่องที่เราปรับแต่งปรับจูนอีกครั้งหนึ่ง ส่วนผสมไม่ได้มีแค่ล็อกตัวนี้ ไม่ได้มีแค่รูตัวนี้ รูปทรงของเข็มความคอดกิ่วทุกจุดทุกอย่าง และความต้องการของเครื่องยนต์ คือตัวแปรนะครับ เพราะฉะนั้นต้องไล่ปรับหาเอานะครับ